เซฟก่อนซฟเซฟก่อนหนึงโดนระตาเองอืมเซฟเซปเซฟเ ว้าดนแย่นี่ไม่ได้โดนตบตู้ปิดตู้นี่โอ้โหต้องตาเฉยอันนี้บอกแตงยังไม่ได้กิ้มด้วยนะครับวิ่งวิ่งอ้ยสมัย ต fate, whales, ments, alles, all mean, nah, ุกบไปทางนี้ดีกว่าได้ก <sh ่อนหนึ่ดจ๊อว่มันสะพานมันจะหายได้มันหายล้าเห็นไม้บอกแล้วลองหยุดสิม่อีฟี่อีฟี่ ยังดีไม่เด็กชอบยาขี่ไปทำเล่นเลยด่าเดี๋ยวสักทีย่เล่นจริงหรอแต่เล่นเล่นอหละเล่นเลยอ่ะมาน่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอ you. <laughs>